สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นของวันพุธที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ลุงมนมาแล้วนะคะ ขึ้นสินค้าเรียบร้อยค่ะ พี่น้ำเงินคันงามของเรา เอ็น ที ห้าห้าสี่ อุปกรณ์ ใบมีดดันดีน่า ผานพรวน NASA ใหม่ โรตารี่ NASA ใหม่ค่ะ เตรียมจะส่งไปเป็นเขยที่เมืองลำพูนนะคะ ตัวนี้นะ คุณพี่ไพรินและครอบครัวค่ะ จากอำเภอทุ่งหัวช้าง แวะมาสั่งจองสินค้าเอาไว้ และได้ฤกษ์งามยามดีรับสินค้าเข้าบ้านวันพรุ่งนี้นะคะ ทางร้านของเราต้องขอขอบพระคุณคุณพี่ไพรินและครอบครัวมากๆ ที่ไว้วางใจสั่งซื้อสินค้าคุณภาพจากทางร้านเอาไว้ใช้งานค่ะ คุณลูกค้าท่านใดมองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่สอบถามสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่กำแพงเพชรมีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองออนไลน์ได้นะ ขอบพระคุณค่ะ
นะครับสมาชิกผู้ช่วยทุกคนนะครับ ก็คือสำเนาบัตรประชาชนนะครับสำเนาทะเบียนบ้าน นะครับ นะครับ ตั้งแต่ใกล้เสียงนี้ยันกับสมาชิกที่ทุกคนนะครับ เอกสารนั้นขาดไม่ได้ นะครับ ก็ขอให้ เอามากันให้ครบ นะครับ ก็ก็คือ